ครับผมก็กล่าวสวัสดีชมทุกท่านด้วยครับวันนี้อยู่ผมภูผาใน Minecraft ชีวิตรอด 1.6 นั่นเองวันนี้อาจจะพูดน้อยนึงเพราะว่ามาคนเดียวนะจอไม่อยู่ โอเคเริ่มกันเลยวู้โอเคตอนแรกตัดไม้ อาจจะพูดไม่ค่อยดังเพราะว่า อายไงปกติไม่ค่อยอัดคนเดียวก็เหมือนพูดคนเดียวนะ โอเคได้ต้นหนึ่งละ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัดนานเลย สัก 2-3 เดือนแต่ล่าสุดอัดไปแล้วนะ ยึบเอา โอเคน่าจะพอแล้วแหละเยอะมากเยอะแล้วเนี่ย โอ้บ้านตรงไหนดีรู้สึกแถวนี้มันรกนะ อันหนึ่งเดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อนเอาดอกไม้ไปด้วย เผื่อจะเจอทุ่งหญ้านะ เราจะได้มีอันนี้กันอันนี้ขอบอกว่าเล่นพิษฟูนะผมเลยวิ่งได้เลย เอ้ยนี่ไง เอ้ยเอาตัวก่อนนั้น เฮ้ยแต่ต้นไม้มันเยอะอะไม่เป็นไร คลิปนี้ผมจะพยายามใช้คำหยาบให้น้อยที่สุดนะ เฮ้ยเอาตรงทะเลทรายได้ไหม ไม่รู้ดูก่อน เฮ้ยอันนั้นมีน้ำตกทะเลทรายด้วย แถวนี้แหละ โอเค ตรงนี้ ยึบ ทำเอาสติ๊กมีด้วยเหรอไม่เป็นไร ขวาน pickaxe แค่ขุดหิน กูจะทำกล่องอยู่ก่อน เอาได้เดียวเหรออ๋อ <laughs> ตกใจดูว่าได้เดียว เฮ้ย pickaxe ดิ ซึ่งอันนี้ผมเปลี่ยนเป็น 1.6 นะปกติเห็นเล่น 1.14 อันนี้มันลบตัวใหม่ไงเพราะว่าเล่นด้วยกันไม่ได้ ผมก็งงเหมือนกันว่าเน็ตบ้านเป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวทำไมหินมันน้อยหรือเปล่า ไม่รู้ เออทำไมพูดงงๆ เอ้ยไม่ใช่ทำไม พูดแบบ ว่าไง เออ ไม่รู้ดิ ของหินมันเยอะอยู่ อะไรเนี่ย เอาไปประมาณ11อัน เอ้ยเอาไป11อันนั่นแหละไม่ต้องประมาณ ไหนบอกพูดน้อยเนี่ยพูดเต็มเลย10 10 10 11โอเคไปละ เอ้ยลืมบอกอันนี้ skin ใหม่นะ โคตรเท่เลย ทำเตาเผา ทำ pickaxe หิน โอเคไปขุดแร่ อันนั้นถ่านเดี๋ยวไปเอาก่อนก็ได้ใช้ที่ขุดไม้ก็ถ่านละ ถ้ามันใช้ที่ขุดไม้ก็ใช้นะ เอ้ยถ้ามันใช้ที่ขุดไม้ได้ก็ใช้นะ เดี๋ยวค่อยใช้ที่ขุดหินตอนเจอเหล็ก ได้กี่อันแล้ว6 อันเอง น้อยเกินไป ทำไมถามมันแข็งจังเลยเนี่ย ถ้ายิ่งขุดเพชรขุดยังช้าเลยทำไมลิ้นพันจังเนี่ย วันนี้วันศุกร์ผมหยุดเรียนนะเนื่องจาก ครูไปงานกันหมดโรงเรียนเลยต้องหยุดเรียน ดีมาก เอ้ยต้องใส่เตาเผาดิเดี๋ยวจะมืดแล้วเหรอ แกไปไหนหมดเนี่ย โอ้ยังไม่ทันทำอะไรเลยมืดละ แม่ทะเลสาบนี่สวยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเก็บของก่อน ไปตัดไม้ดีกว่า เดี๋ยวทำไมแสงมันอะไรเนี่ย เอาอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะไม่ลง1วันหลายคลิปนะ เดี๋ยวเอาชีวิตรอดจะลง1วัน1คลิป ก็เจอกันประมาณไม่รู้ดิ รอเวลาที่บ้านมันเงียบอะ จะได้อัด ไม่งั้นมีคนมากวน ไป6 นาทีแล้วเหรอ อัดเพลินจัด19 20อีกแล้ว ทำไมม้าไม่ชอบขาเนี่ย เลย โอเค ทำไมต้องพูดอยู่ในลำคอด้วย โอเค เดี๋ยวเล็บดำขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยนี่ไงแกะ เดี๋ยวไปเอาแกะก่อน อ่ะ1 อัน โชคไม่ดีว่ะ แล้วเมื่อกี้ตัดต้นไหนนะ อ๋อ พอละ เข้าไปแพ็คก่อน อุ้ย เต็มเลย เย้ อุ้ย2 สแต็กกับ20 อัน โอเคไปไหน โอเค วันนี้ครับผมก็ขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ใน EP 2 วันนี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย วู้